สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้นะครับผมจะมีเป็นพระปิดตาจัมโบ้นะครับ นี่นะครับพระปิดตาจัมโบ้รุ่นหมดหนี้มหาบารมีนะครับ หลวงปู่อิ่มนะครับปัญญาวุโธนะครับ ซึ่งผมทำการจองมาเป็นรายการที่3นะครับ เป็นซีลเดิมๆนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแกะให้ชมกันนะครับ นี่นะครับหลวงพ่ออิ่มนะครับ ชึบ เป็นเนื้อใบลานนะครับ นี่ครับ เป็นเนื้อใบลานนะครับ นี่นะครับเนื้อใบลานนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังก็จะมีเป็นหนังเสือด้วยนะครับ ก็จะมีเป็นติดหนังเสือด้วยนะครับ หมายเลขโค้ดนะครับ389นะครับเนี่ยครับ จำแจ้มแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับมวลสารนะครับ เนี่ยครับ มวลสารเน้นๆเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับผมขอฝากเพื่อนๆฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่นะครับ และคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ